สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมจัมโบ้ วันนี้นะครับก็มีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับว่า เราสามารถจะ ขยายเขตเสาไฟฟ้าหรือขยาย แนวเสาไฟฟ้าด้วยตัวเองได้หรือไม่นะครับ ก็ผมก็จะขอตอบเลยนะครับ ก็คือมีทั้งได้และไม่ได้นั่นเองนะครับ อันดับแรกเราจะมาดูนะครับว่าที่เราสามารถ ขยายแนวเสาไฟฟ้าเอง หรือว่าปักเสาได้เองนะก็คือ เป็นที่ที่เป็นของเราเองนะครับ คืออยู่ในบริเวณพื้นที่บ้านสวนหรือโรงงาน ที่เราเป็นเจ้าของนะครับ ตัวนี้เราสามารถปักเสาได้เอง ขยายแนวเสาไฟฟ้าได้เอง โดยเราจะทำเองหรือเราจะไปจ้างผู้รับเหมาข้างนอกก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนในกรณีที่ เราไม่สามารถขยายเขตหรือปักเสาพาดสายได้เองก็คือ เป็นทางสาธารณะนะครับ หรือว่าทางสาธารณะนั่นเองนะครับ ถนนต่างๆนะครับ ตัวนี้ต้องให้พนักงานช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ เป็นคนดำเนินการปักเสาและพาดสายขยายเขตต่างๆนะครับ ก็คือ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่อาจจะไม่รู้กฎเกณฑ์ตรงนี้นะครับ ได้ไป ขยายเขตแนวเสาไฟฟ้าเอง โดยทั้ง ลงทุนเองแล้วก็ได้ไปจ้างผู้รับเหมาจากข้างนอกนะครับ มาขยายแนวเสาเอง บนทางสาธารณะนะครับ ตัวนี้ก็ ต้อง เสียค่าดำเนินการรื้อถอนอีกนะครับ แล้วก็จะเสียค่าปักเสา อีกนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็คือถ้าเป็นใน ทางสาธารณะนะครับ ต้องจ้างพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเท่านั้นนั่นเองนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยหรืออยาก สอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับผม สวัสดีครับ